วาง ภาระหน้าที่ หรือสิ่งที่มากระทบ ทั้งหลายทั้งปวง ให้เกิดความน้อมนึกระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ ตามรู้ ตามดู ใส่ใจกำหนดรู้อาการให้ทัน เหมือนกับว่าเรามีเพื่อนคือหนึ่งเดียวคือลมหายใจเข้าออก ความคิดฟุ้งซ่านเรื่องราวต่างๆ ตัดกระแสอารมณ์เหล่านั้น ลงจิต น้อมนึกระลึกรู้อยู่กับลมหายใจ ให้จิตเรานั้นมีเพื่อนหนึ่งเดียวคือลมหายใจ ใส่ใจกำหนดรู้ความคิดก็สดับลงไป อยู่กับลมหายใจต่อ การสร้าง กุศลคุณความดีทั้งหลายทั้งปวง ท่านบอกว่าเป็นบุญ แต่บุญยิ่งใหญ่ก็คือการเจริญภาวนา ซึ่งคณะพระธรรมทูตอำเภอ ทุกรูปทุกองค์ที่ท่านได้ออกมาปฏิบัติงาน มาต้องการพัฒนาชีวิตและจิตใจของญาติโยมสาธุชน ให้เกิดคุณงามความดีเพิ่มเติมเสริมบารมีให้กับทุกท่าน ในการเจริญภาวนา เพราะเป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่ ถ้าเราทำได้ ท่านกล่าวไว้ชั่วช้างกระดิกหูหมูแลบลิ้น ถ้าจิตเราสงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ ไม่มีสิ่งใดมา ทำให้จิตใจเราหวั่นไหว จิตใจตั้งมั่นอยู่กับการภาวนา เป็นขณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ จนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิ บุญกุศลจากการภาวนานั้นย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ แก่บุคคลผู้กระทำให้จิตสงบตั้งมั่นได้